เราได้ปล่อยปลาทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโลที่วัดสักใหญ่นะครับ
ครับ
ค่ะ
โอ้โห นี่ถือว่าบุญใหญ่ไหมเรนนี่
บุญใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้ส่งผลบุญนี้นะคะ
อ๋อ
ส่งถึงแล้วแบบทำให้ชีวิตเราแบบราบรื่นทำอะไรก็ง่าย แล้วก็อะไรที่ไม่ดีหรือว่าอะไรที่ติดขัดอยู่ก็จะแบบคลี่คลายในสิ่งที่ดีขึ้นค่ะ
มีคน inbox เข้ามาถามว่าการปล่อยปลาเนี่ย การปล่อยแบบปลาพันธุ์ที่มันเป็นสปีชีส์หรือ alien species ก็คือต่างถิ่นจากต่างประเทศอะไรเงี้ย
อืม
มันส่งผลต่อ
ระบบนิเวศ
ระบบนิเวศที่นั่น แล้วก็ทำให้แบบรู้สึกแทนที่จะเป็นบุญก็กลายเป็นบาป เพราะว่าไปฆ่าระบบนิเวศทั้งหมด
อืม อืม
ก็ผมจะเคลียร์ว่าปลาที่ผมปล่อยนี่นะครับ คือเป็นปลาช่อนแล้วก็ปลาดุก
ใช่ สองพัน เท่านั้นแหละ
แค่สองชนิดนี้แล้วเราก็ถามแล้วว่าเป็นพันธุ์ไทยใช่ไหม
อืม
ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจัดการให้มันดีที่สุด รวมถึงมีคนสงสัยว่า เรื่องของการปล่อยปลาเนี่ย คือปล่อยปลาเยอะๆเนี่ยมันมีผลต่อระบบนิเวศแทนที่จะเป็นมันจะเป็นบาปไหมเรนมันมองได้หลายมุมมากเลยนะ
ค่ะ
โอ้ยอันนั้นมันพื้นที่เปิดของเราเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่าดูน้ำตื้นๆแต่จริงอ่ะด้านขวามือที่เป็นน้ำตื้นนิดเดียวเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่เป็นคลองที่ไม่ได้รับการขุดแต่ว่าคลองที่เราปล่อยเนี่ยมันเชื่อมกับแม่น้ำเพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
ปลาเขาจะออกสู่แม่น้ำใหญ่ได้
ครับ
อันนี้ไม่น่าเป็นห่วงไม่ใช่บ่อนะบางที่มีแบบโอ้โหบ่อนิดเดียวปล่อยปลาเป็นร้อยเป็นพันเขาก็อยู่กันลำบาก
ครับ ครับ
อืม
นั้นเราตั้งใจแล้วงี้ การที่เราไปปล่อยปลาหน้าเขียงอ่ะเพราะปลาที่เราจากการมาคุณผู้ชม
ค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า โล ก็คืออีกโลหนึ่งจะครบตันนั่นแหละ
ค่ะ
การปล่อยปลาหน้าเขียงเนี่ยได้บุญกุศลยังไงบ้างเรนนี่เพราะว่าปลาเนี่ยจะไปทำอาหารอยู่แล้ว
ก็คือจะส่งผลเหมือนแบบว่าเราเนี่ยไปซื้อชีวิตเขา
อือฮึอือฮึ
นะคะ แล้วเราไปขอชีวิตเขาว่าอย่าฆ่าปลานะอย่าฆ่าปลา
ครับ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า โลตรงนี้นะ เราขอซื้อชีวิตมา
ครับ
ซึ่งสิ่งตรงนี้จะทำให้หนึ่งข้อแรกเราถือว่าศีลห้าเราโอเคเลยนะ สิ่งที่เรารักษาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์เพราะว่าหนึ่งคือไม่มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เราถือว่าเราซื้อชีวิตปลา แล้วเรานำปลาเหล่านี้ไปปล่อยลงสู่แม่น้ำลำคลองที่เป็นแม่น้ำใหญ่
ครับ
นะคะ ทำให้เขารอดพ้นจากการเสียชีวิตด้วยจากอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้จะส่งผลให้อานิสงส์ผลบุญตรงนี้จะทำให้การงานของเรานะคะ
ครับ
งานใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงที่เราติดขัดอยู่มันจะคลี่คลายค่ะ
ครับ
แล้วก็ธุรกิจที่มีปัญหาอยู่ก็จะคลี่คลาย และที่สำคัญคือจะหมดหนี้หมดสินค่ะ
ครับ อืม ชอบตรงนี้แหละ เพราะเราปล่อยตรงหน้าพระสังกัจจายด้วย ความที่สนุกคืออย่างนี้คุณผู้ชม เราอ่ะ ผมเป็นคนเลือกวัดสักใหญ่
ค่ะ
เนื่องจากว่าเขาเป็น ผมศึกษามาแล้วว่าระบบน้ำเนี่ยโอเค แต่ว่าจะปล่อยตรงไหนเนี่ยเรนนี่เขาจะมาดูอีกทีนะ
อืม
แล้วไปเลือกตรงหน้าพระสังกัจจายพอดี
หลังจากที่มี
เรนนี่ไม่ได้เลือกนะ แต่ว่าประเด็นคือเรนเชื่อว่าเขาก็คงกำหนดไว้ตรงนั้นแล้วล่ะ
เหรอ
เออ
เพราะว่าตอนแรกอ่ะเราจะไปปล่อยที่แบบคลองใหญ่
อืม
เออ
ด้วยอะไรหลายอย่างเราเอาก็เลยแบบเออปล่อยอีกที่นึงจะดีกว่าเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็การปล่อยปลานะคะ จะทำให้ใครที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บก็จะคลี่คลายในสิ่งที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
อืม